ให้ทุกคนวันนี้จอยพามาดูบ้านที่ภัสสร เพรสทีจปิ่นเกล้าเพชรเกษมนะคะ เป็นพุทธมณฑลสาย 4 นะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ซอย 9 นะคะ อยู่ประมาณกลางๆโครงการเลยนะคะ แล้วก็ถ้าดูฝั่งนี้จะมีบ้านอยู่จากปากทางเข้ามานะคะสองหลัง แล้วบ้านเราอยู่ตรงกลาง แล้วก็หลังจากบ้านเราก็จะมีสองหลังนะคะ เพราะฉะนั้นในซอยนี้มีทั้งหมด 10 หลังนะคะ ซ้ายขวามีเพื่อนบ้านอยู่กันครบนะคะ แล้วก็พอเข้ามาถึงหน้าบ้านเลยอีกแล้วนะคะ ที่จอดรถของเราก็เป็นคอนกรีตสแตมป์นะคะ บ้านหลังนี้ทำสีแบบว่าเข้มๆหน่อย ดูหล่อๆนะคะ ก็คือเป็นสีออกจะโทนเทาๆเข้มๆหน่อยนะคะ แล้วก็สีดำแล้วก็จอยได้ทำสวนไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วสไตล์จอยบ้านต้องสวยพร้อมสวนนะคะอ่ะฝั่งนี้ด้วย แล้วก็ในตัวบ้านเราสามารถจะจอดได้ 2 คันเลยแบบร่มๆเลยอะนะแล้วก็ข้างหน้านี้ยังจอดได้อีก ถ้าเธอจะจอดแล้วก็รถถ้าไม่ใหญ่เกินไปก็ได้เป็น 3-4 คันไปเลยนะคะ จากที่จอยดูบ้านอื่นเขาจอดมานะ แต่บ้านเขารถไม่ได้คันใหญ่มากนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสวนสวยงามมีทางเดินเป็นก้าวเป็นก้าวอ่ะแล้วก็พอเราเข้ามาจากหน้าบ้านประตูรั้วใช่ไหมมองมาฝั่งนี้ก็ว้าวเลยนะอยู่หน้าบ้านเรา จะได้สุขภาพจิตดีเห็นอะไรเขียวๆนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยไม่ได้ต้องการให้ดูแลอะไรมากมาย ก็เลยทำไว้เป็นสวนหินแล้วก็ทางเดินเฉยๆ แต่ว่าถ้าใครอยากจะทำเป็นแบบว่าเป็นมุม ผักสวนครัวอะไรก็แกวกๆไอตัวหินนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ทำสวนไปได้เลย เพราะว่าถ้าสมมติว่ามีคนที่อยู่บ้านแล้วมีเวลาจะรดน้ำเยอะๆก็จัดเต็มไปได้เลยจ้ะ แต่ก็ไม่ลืมคอนเซปต์ของคุณจอยเขานะคะ พอมาถึงหลังบ้านก็จะต้องมีลานซักล้างสวยงามแบบนี้ แล้วก็ฝั่งนี้จะทำเป็นระแนงติดเต็มตัวบ้านแบบหลังในโซนหลังบ้านทั้งหมดนะคะอ่ะแล้วก็ อันนี้ก็เป็นที่ที่เราเนี่ยจะสามารถตั้งเครื่องซักผ้าได้ตรงนี้เนาะก็ทำหลังคานิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตั้งเครื่องซักผ้าเอาน้ำทิ้งตรงนั้นน้ำดีอยู่ตรงนี้ แล้วก็เธอก็ตากผ้าตรงนี้ได้เลยจ้ะ เวลาผ้าหล่นหรืออะไรเนี่ยหรือว่าเราเดินจะได้สะดวกสบายแล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะจอยปูกระเบื้องไว้ให้สวยงามเลยแล้วก็มีบันไดขึ้นทางหลังบ้านในครัวเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันจากในบ้านนะจ๊ะ อ่ะแล้วก็ติดนีออนไว้ให้เผื่อตอนคืนเธอจะทำงานทำอะไรตอนคืนก็จะได้สว่างไสว ปั๊มน้ำก็ 350 วัตต์สะใจรดน้ำก็สะใจสระผมก็สบายนะคะ เพราะน้ำแรงดีอ่ะแท้งน้ำเริ่มเพิ่มเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็ยังคงคอนเซปต์สวนหินเดินสะดวกนะคะ มาแบบนี้เลย แล้วก็มาโผล่ที่โรงจอดรถเราอีกเดี๋ยวเราจะพาเข้าบ้านกันแล้วนะ บ้านหลังนี้นะคะ 55.7 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านเนี่ย 180 ตารางเมตรเลย แล้วก็เป็นบ้าน 3 นอน 3 น้ำนะคะ พอเข้ามาก็จะเจอโถง แล้วก็บ้านหลังนี้ที่เด็ดเขาก็คือเขามี built-in ให้พวกเธอด้วยหลายจุดอยู่นะคะ ก็ไม่ต้องเสียตังค์ทำเองอีก ตรงนี้เป็น built-in ในส่วนของที่ตั้งทีวีนะคะ เธอก็ซื้อ โซฟามาตั้งตรงนี้ได้เลย ติดแอร์ให้เย็นฉ่ำหน้าบ้านน่าอยู่ไปอีกนะคะ แล้วก็ฝั่งโซนนี้ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็มีเนี่ยแหละ หน้าต่างมองไปหลังบ้านแล้วก็แสงจะได้เข้าบ้านเราจะได้สว่างไสวเนาะแล้วก็บิ้วต่อไปบิ้วต่อไป นี่เลยครัวนะคะ ครัวเราเนี่ยมีประตูบานสไลด์ด้วย ปึ๊บปึ๊บกลิ่นก็จะได้ไม่ต้องเข้าไปในบ้านนะคะ แล้วก็ดูดิครัวเราเนี่ยทั้งตู้ข้างล่างทั้งตู้ข้างบนนะคะ สวยงาม เอี่ยมอ่อง แล้วก็อยากจะขี้โม้ว่าตรงนี้สแตนเลสพวกเธอ ถ้าสมมติบ้านไหนเนาะมันแบบมีน้ำหยดมีน้ำอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็จะแบบว่าทำให้ไม้ของเราเนี่ยนะคะพองได้แต่ตรงนี้จอยทำมานะสแตนเลสนี่3,000นะพวกเธอนะ3,000นะ เนี่ยให้รู้ไว้เพราะว่าเขามีราคาเนาะอยากให้รู้ <laughs> นะคะ ไปต่อก่อนที่เราจะขึ้นข้างบนนะ ในโซนฝั่งนี้ก็จะมีห้องน้ำพาไปดูห้องน้ำได้เลยค่ะ นี่ห้องน้ำข้างล่างนี้ไม่มีโซนอาบน้ำนะ แล้วก็ห้องเก็บของใต้บันไดก็ใหญ่โตเลยนะคะ เก็บของได้เยอะแยะ เสร็จแล้วเราก็จะพาขึ้นข้างบนกัน มาเลย ข้างบนก็มีไฟโถงน่ารักกุ๊กกิ๊กอยู่ตรงนี้หนึ่งอันนะคะ แล้วก็ข้างบนจะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำแต่ว่าในส่วนที่พิเศษก็คือส่วนฝั่งนี้ จะเป็นที่นั่งเอกเขนกติดแอร์อีกสักตัว หรือว่าจะเป็นแบบว่าโซนของหิ้งพระได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่อเนกประสงค์ของเราอีกเผื่อเราจะเก็บของจะทำไลฟ์สดตั้งโต๊ะทำงานก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มห้องนอน 3 ห้องเนาะ1ห้อง master แล้วก็ห้องนอนนี้แล้วก็ห้องนอนนู้นนะคะอะไรค่ะ ห้อง master ของเรานี่คือบิวที่เราแถมให้ไปกับบ้านเลยสวยมากเลย บิวมีตั้งแต่ผนังเลยนะคะ แล้วก็บ้านทั้งหลังของเรานะคะ เราทำเป็นติดวอลเปเปอร์นะคะ สวยงาม ดู clean ดูสะอาดนะคะ แล้วก็ดูหรูหรา ส่วนที่ตั้งเตียงเนี่ยก็คือ 6 ฟุตไปเลย แล้วก็มีหัวเตียง มีตู้ข้างเตียง แล้วก็มีเนี่ยโซนของการตั้งทีวีนะคะ หน้าบ้านเราอ่ะชมเพื่อนบ้านหน่อยค่ะ แล้วก็ชมสวนด้านล่างด้วยนอกจากชมเพื่อนบ้านแล้ว นั่นสวนสวนสวน วิวงามจริงๆนะคะ ได้เลย ส่วนใน built-in นะคะ ในตู้เสื้อผ้านี้ก็ยังมีอีกเยอะเลยอะ่ะ เนี่ยมีหลายตู้เลยอะเปิดให้ดูเปิดโชว์เปิดโมนะคะ นี่ตู้จัดเต็มไม่ต้องเสียตังค์ทำเองนี่ทำเองเป็นแสนพวกเธอนะ นี่ อ๋อ นะก็เก็บของตรงนี้แล้วก็นี่โซนห้องน้ำค่ะ นี่คือห้องน้ำห้องนอนใหญ่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูห้องนอนเล็กกัน ห้องนอนเล็กด้านหน้าของเรานะคะ อยู่ฝั่งตรงนี้นี่เอง แล้วก็มี built-in ตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีเตียงอลังการดาวล้านดวงแบบนี้เลย ถ้าเธอนอนดูทีวีกันนะ ตรงนี้ก็ตั้งแก้วน้ำได้ด้วย ตั้งของตั้งโทรศัพท์ ตั้งหนังสือได้อีกนะคะสองฝั่ง แล้วก็ตู้นี้ก็ใหญ่โตนะ4บาน เป็นตู้4บานเลย เออดีอะดูดิ ขาวสะอาดใหม่เอี่ยม เออแถมๆไปเลย นะคะ อ่ะไปดูห้องนอนเล็กด้านหลังบ้านกันนะคะ ห้องนอนเล็กเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะ เผื่อจะทำห้องทำงานห้องเสื้อผ้าแบบแยกไปเลย ห้องเก็บของอะไรใด ๆ ก็ได้อยู่ตรงนี้ไปเลยนะคะ เป็นห้องสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็สองห้องนอนเล็กก็จะใช้ห้องน้ำรวมกันตรงนี้นะคะ เปิดไฟให้นี่เนี่ย อันนี้ก็คือชั้น2นะคะ เดี๋ยวเราลงไปเจอกันข้างล่างค่ะ สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ภัสสร เพรสทีจปิ่นเกล้าเพชรเกษมพุทธมณฑลสาย 4 นะคะ พื้นที่ในตัวบ้านนี้นะคะ 55.7 ตารางวา แล้วก็พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน 180 ตารางเมตรนะคะ เป็นบ้าน 3 นอน 3 น้ำ แล้วก็หน้าบ้านนี่หันทิศใต้ทิศตะวันออกฝั่งนี้ทิศตะวันตกฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ข้อมูลใดที่จอยไม่ได้ให้ไปต้องการถามไถ่เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถ inbox หรือว่าโทรมาหาจอยได้เลยดีที่สุดนะคะ 095 789 9936 บ้านหลังนี้ราคาเพียงแค่6,690,000 เท่านั้นค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ